สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับคุณเล่าเราขยายทุกวันพฤหัสศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะคะเป็นประจำค่ะเจอกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์นะคะนี่เป็นพื้นที่ของคุณผู้ชมเพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านจะร่วมกำหนดเนื้อหาปักหมุดรายงานเข้ามาแล้วเดี๋ยวแฟงทำหน้าที่ขยายให้ผ่านทางหน้าจอ ThaiPBS นะคะวันนี้เรื่องเล่าที่เราจะขยายกันคงเป็นเรื่องใหญ่ค่ะวิกฤตพันธุกรรมพืชพื้นบ้านนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเงินในกระเป๋าของคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็ความหลากหลายของพืชพันธุ์ถ้ามันมีน้อยเรามีให้เลือกน้อยและมีโอกาสที่มันจะแพงด้วยนะคะนี่เป็นเรื่องความมั่นคงทางอาหารของเราทุกคนค่ะแต่ว่าก่อนอื่นจะไปดูเรื่องนี้เราลองประมวลภาพความเคลื่อนไหวที่ภาคพลเมืองพลาดไม่ได้มีการปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-site ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะจุดแรกค่ะชวนคุณผู้ชมไปที่พรมแดนไทยลาวกันก่อนค่ะ จุดนี้อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะบรรยากาศเปลี่ยนไปแล้วค่ะสำหรับชายแดนไทยลาวที่ตำบลห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านนะคะ ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้สักสามปีการค้าขายที่นี่ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพปิดหมดนะคะเงียบสงัดไม่มีการค้าขายค่ะแต่ว่าล่าสุดหลังจากที่มีการเปิดด่านพรมแดนเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาก็เรียกว่าสิบหกวันแล้วนะคะคึกคักกลับมามีชีวิตชีวาคุณจันทนาตาคำนักข่าวพลเมืองรายงานว่าวันนี้ที่ห้วยโกนกำลังมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ด่านข้ามพรมแดนไทยลาวนะคะ ตลาดนะคะ หลังจากที่มีการปิดไป สาม ปีนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดวันนี้ มีการเปิดตลาดมาเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วค่ะ ซึ่งบรรยากาศเริ่มครึกครื้นนะคะ มีแม่ค้าทั้งคนไทยและคนลาวมาจับจองที่กันเพื่อจำจัดจำหน่ายสินค้านะคะ
สบายดีมื้อนี้เป็นแม่ค้าตั้งลาวมาขายผ้า แต่ก่อนก็เคยมาขายอยู่ปัจจุบันนี้ ก็ได้มาใหม่ แต่ครั้งก่อนถ้ามันเป็นโควิดเนาะมาหากันบ่ได้ ระยะสองปีหาสามปีแล้วบ่ได้มาหันหน้าคนไทยเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสดีที่สุดที่ว่าได้มาขายผ้า คนลาวมีผ้าสิมาทอผ้าทอแล้วก็มาขายให้คนไทย คึกคักที่สุดและดีแม่นี่ดีใจที่สุดที่ว่าได้มาพบหน้าพ้อตาพี่น้องทางไทยนี่นะ
อาทิตย์อาทิตย์ก่อนหน้านี้มีแม่ค้าฝั่งลาวมาด้วยไหมคะ
มานิดเดียวจ้ะเพราะว่ายัง เขาตรวจโควิดเยอะ เลยเข้ามาไม่เยอะ
อันนี้ก็เริ่มถือว่าเริ่มคึกคักแล้วใช่ไหมคะอ๋อเพราะว่าเห็นคนเดินตลอดเลยไม่ขาดสายเลยค่ะ
โอ้เงินก็บ่เป็นราคาบันไดเออ เงินลาวนี่ลดผ่อนอ่อนโตลง แล้วก็ลำบากเนาะให้หึงอัน ทาง ไทยนี่ลดผ่อนอันเก็บภาษีอะเก็บอันอากรบางหลายๆนี่นะเขาก็ มีซำนี้แหละเนาะ
แม้ว่าค่าเงินจะเปลี่ยนไปแต่ว่าการได้ค้าขายก็คือการดำรงชีพแล้วก็พาชีวิตไปข้างหน้านะคะหลังจากที่โควิดพีคจัดๆในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาจุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่คือตลาดบริเวณหน้าด่านค่ะเขาจะเปิดขายเฉพาะวันพุธแล้วก็วันเสาร์เท่านั้นสำหรับพ่อค้าแม่ค้าชาวลาวที่จะต้องข้ามพรมแดนเข้ามาขายจุดนี้แม้ว่าจะอยู่ตรงเส้นพรมแดนพอดีนะคะแต่พอเข้ามาข้ามมาปั๊บต้องตรวจสอบสินค้าคือนำมาตรวจโควิดกันก่อนแล้วก็คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนจะเข้ามายังในฝั่งไทยนี่เป็นไปตามมาตรการคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดน่านค่ะ
มาเลยค่ะ
พรมแดนยังคงคุมกันเข้มนะคะแต่ว่าภาพหนึ่งที่ชัดเจนก็คือกลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะแต่ว่าเรื่องราวของชาวบ้านที่อยู่ใต้โครงการเขื่อนยังเต็มไปด้วยคำถามและข้อสงสัยนะคะล่าสุดค่ะคุณตองปักหมุดรายงานเรื่องนี้เข้ามานะคะเล่าถึงภาพเครือข่ายชาวบ้านลุ่มน้ำชีตอนล่างจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ยโสธรค่ะในภาพจะเห็นตัวแทนชาวบ้านที่เดินทางมาปักหลักในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็คือบริเวณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณผู้ชมคะเดินทางไกลจากภาคอีสานกว่าห้าร้อยกิโลเมตรมาที่นี่ค่ะตั้งใจมาทวงถามความคืบหน้าว่าเมื่อไหร่จะแก้ปัญหาเขื่อนร้อยเอ็ดยโสธรพนมไพรหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคลื่อนไหวเรียกร้องมานานสิบสี่ปีแต่ไม่มีความคืบหน้าค่ะเสียงของชาวบ้านยังดังไม่พอจึงต้องมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะครั้งนี้เดินทางมา เป็นครั้งที่ต้องใช้คำว่าเดินทางมาต่อเนื่องหลังจากที่พฤษภาคมที่ผ่านมาเครือข่ายชาวบ้านเขาทำหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งตรงไปอีกฉบับหนึ่งถึงอธิบดีกรมชลประทานค่ะเพราะเรื่องนี้เรื่องเขื่อนนะคะขอให้เร่งกำหนดวันประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากเขื่อนร้อยเอ็ดยโสธรพนมไพรให้เร่งแก้ภายในพฤษภาคมถึงวันนี้มันเลยมาแล้วและยังไม่มีคำตอบค่ะเมื่อวานนี้ชาวบ้านเลยตัดสินใจเดินทางมาที่หน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกครั้งและมีความคืบหน้านะคะได้รับคำยืนยันว่าจะมีการนัดหมายประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ต้องรอติดตามชมข่าวนี้กันอีกครั้งค่ะ หลากหลายรูปแบบความเดือดร้อนของชาวบ้านที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะคะเรื่องหนึ่งเป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากฝนฟ้าการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลค่ะหน้าฝนแบบนี้ลมพายุก็มีอยู่หลายจุดนะคะและผลกระทบที่ตามมาก็อาจจะทำให้บ้านของกลุ่มเปราะบางหลายๆคนผู้มีรายได้น้อยหลายๆคนซึ่งสร้างกันก็ไม่ได้มั่นคงแข็งแรงอยู่แล้วก็อาจจะพังเสียหายค่ะจุดหนึ่งชวนคุณผู้ชมเดินทางไปที่บุรีรัมย์นะคะเครือข่ายชุมชนที่นั่นต้องเร่งช่วยกันซ่อมแซมบ้านเรือนของชาวบ้านค่ะ เนื่องจากว่าสมาชิกในเครือข่ายหลายคนอยู่ในสภาพที่มีพื้นที่อยู่อาศัยแบบเปราะบางนะคะ มีรายงานเข้ามาหลายจุดนะคะ ดิฉันให้ดูจุดหนึ่งที่บุรีรัมย์จุดนี้ค่ะ รายงานจากคุณธนาเดชตีระมาศวณิชนะคะ ที่นี่ก็คือที่ตำบลทะเมนชัยอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แน่นอนว่าช่วยกันซ่อมแซมก่อสร้างนะคะ ในภาพนี่คือช่างฝีมือของท้องถิ่นแล้วก็คนในชุมชน ช่วยกันซ่อมบ้านให้กับคุณนฤทธิ์ซื่อรำค่ะ เป็นผู้พิการที่ไม่มีผู้พึ่งพิงนะคะ คุณผู้ชมวัย หกสิบ ปีแล้วค่ะ เดิมทีบ้านจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นผนังไม้แล้วก็ผุพังไม่มีความมั่นคงนะคะ ชาวบ้านก็เลยช่วยกันเปลี่ยนให้เป็นผนังคอนกรีตที่มีความมั่นคง แล้วก็มีความปลอดภัย เพราะว่าหน้าฝนแบบนี้ลมแรงค่ะ เป็นภาพหนึ่งในการช่วยเหลือกันระดับท้องถิ่นชุมชน ระหว่างคนในชุมชนนะคะ จริงๆยังมีอีกหลายจุดลองชมภาพกันหน่อยนะคะ นอกเหนือจากจุดนี้ยังมีการปักหมุดมาจากตำบลพรสำราญอำเภอคูเมืองตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหานทราย แล้วก็ที่ตำบลสนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ปักหมุดรายงานภาพเหล่านี้เข้ามาโดยเครือข่ายนักข่าวพลเมืองสภาองค์กรชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ คือที่มีการรายงานแบบนี้คืออยากจะให้เห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือของชาวบ้าน ที่ต้องบอกว่าเป็นแรงสำคัญจับมือกับหน่วยงานในท้องถิ่น จับมือกับพอช.สนับสนุนกลุ่มผู้เปราะบาง ให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ความเปราะบางในเรื่องที่อยู่อาศัยยังมีอีกหลายปัจจัยนอกเหนือจากฝนฟ้าอากาศ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้คนจำนวนมาก อาจจะกลายเป็นคนไร้บ้านและมีความไม่มั่นคงเรื่องที่อยู่อาศัย คือการพัฒนาเส้นทางระบบรางนะคะ อีกพิกัดหนึ่งอยากจะชวนคุณผู้ชมขยับไปดูความเดือดร้อนของคนในชุมชนรายงานโดยคุณตีฟรีดอมค่ะ รายงานจุดนี้จากพิษณุโลกนะคะ รายงานจากที่ชุมชนพญาเสือ ดิฉันต้องเล่าว่าที่ชุมชนพญาเสือเป็นหนึ่งในสี่ชุมชนอาศัยอยู่ริมรางรถไฟ เหมือนที่เห็นในภาพนะคะ จุดนี้อยู่ในเขตตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยค่ะ แล้วตอนนี้กำลังเผชิญผลกระทบจากโครงการระบบรางคู่คือรถไฟรางคู่ เส้นทางปากน้ำโพเชียงใหม่ ตอนนี้คนในชุมชนเขาส่งเสียงว่าขอมีส่วนร่วมได้ไหม อยากจะร่วมออกแบบการพัฒนาเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นอยากจะให้นักวิชาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พอช.มาฟังเสียงชาวบ้านและเดินหน้าไปด้วยกัน เป้าหมายก็คือจะช่วยกันหาทางออกให้ชุมชน ได้มีที่อยู่อาศัยได้ใช้ชีวิตต่อ เพราะหลายคนจุดนี้ที่อยู่ผูกโยงกับงานที่ทำย้ายไปก็จะกระทบต่อความเป็นอยู่ของครอบครัวด้วยนะคะ อีกจุดหนึ่งขยับไปที่บ้านของดิฉันค่ะ พิกัดที่โคราชนะคะ ชุมชนริมรางรถไฟหลังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาระบบราง ที่นั่นจะมีโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพนครราชสีมาผ่านไปจุดนั้นค่ะ ล่าสุดคุณเจคมสันรายงานภาพนี้ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมากรรมาธิการสวัสดิการสังคมสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหานะคะ หลังจากที่ชาวบ้านเขายื่นข้อเสนอว่า ไล่อย่างเดียวไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแต่ขอเช่าที่อยู่อาศัยใหม่ได้ไหมพบว่าข้อเสนอนี้ชาวบ้านยื่นไปบอกอยากจะเช่าสามสิบปีแต่ผลตอบรับจากหน่วยงานราชการบอกเช่าแค่สามปีได้หรือเปล่ามันไม่ตรงกันค่ะดังนั้นการพูดคุยกันจึงเป็นภาพที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องคงจับตากันต่อนะคะจากนี้ทางชุมชนและเครือข่ายสลัมสี่ภาคจะปักหมุดไปติดตามฟังผลการประชุม คณะกรรมการรถไฟค่ะที่หน้ากระทรวงคมนาคมซึ่งจะเกิดขึ้น ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้คุยกันข้ามปีแต่ก็ไม่จบเรื่องนี้สักทีนะคะอีกพิกัดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเราขยับไปที่ภาคเหนือกันบ้างนะคะพูดถึงเรื่องความมั่นคงนอกเหนือจากความมั่นคงเรื่องที่อยู่อาศัยความมั่นคงเรื่องอาหารก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจในการใช้ชีวิตของเราทุกคนนะคะเป็นภาพความร่วมมือในการหาทางออกวิกฤตอาหารของชุมชนค่ะ หมุดนี้คุณอมรรัตน์อนุวงศ์นักข่าวพลเมืองปักหมุดเล่าถึงภาพเครือข่าย นักพัฒนามูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนจับมือกับเครือข่ายเขียวสวยหอมมูลนิธิพัฒนาภาคเหนือนะคะชวนหน่วยงานในท้องถิ่นที่ตำบลสุเทพตำบลแม่เฮียตำบลท่าสาราตำบลชมพูค่ะจับมือกันเก็บข้อมูลระบบอาหารท้องถิ่นโดยให้คนในชุมชนร่วมสำรวจแหล่งที่มาของอาหารและหาว่าอะไรที่ชุมชนสามารถที่จะผลิตเองได้บ้างเก็บเป็นคลังข้อมูลนะคะหลังจากที่ชุมชนทำข้อมูลเขามีข้อเสนอที่น่าสนใจค่ะเขาบอกว่าอยากจะให้ส่งเสริมการปลูกผักเพิ่มพื้นที่สาธารณะภายในหมู่บ้านแล้วก็ส่งเสริมการรวมกลุ่มของเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกผักอินทรีย์ในชุมชนนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ทางเครือข่ายจะมีการเสนอข้อมูลผลการศึกษาในการประชุมเชิงปฏิบัติการต่อสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรอติดตามค่ะอาจจะเป็นโมเดลหนึ่งที่น่าจับตาและอาจจะปรับใช้ในพื้นที่อื่นๆได้นะคะแต่คุณผู้ชมคะ การจะสร้างพื้นที่อาหารในชุมชน ปัจจัยสำคัญคือเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านที่มีความหลากหลายเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญลำดับต้นๆนะคะกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่อีสานวายฟาร์มจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเขาให้ความสำคัญต่อเรื่องเมล็ดพันธุ์มากที่นั่นนำทีมโดยคุณบุญมีชารีเครือนะคะแล้วก็เครือข่ายเขาช่วยกันคัดแล้วคัดอีกรวบรวมเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านเพื่อจะแบ่งปันลดรายจ่ายในครัวเรือนด้วยค่ะ
ชื่อนายบุญมี ชาลีเครือนะครับ เอ่อ ชื่อเล่นก็ชื่อกบ ชีวิตมันผูกพันกับอาหาร อาหารมันก็มาจากเมล็ดพันธุ์ล่ะ ส่วนมากเนาะ ก็ซั้นก็คือ มันก็มีความสำคัญที่มันแยกออกจากตัวเราไปบ่ได้ แล้วก็การเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ย เราเห็นตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเก็บเนาะ พันธุ์ใดที่ มันแซ่บ หรือว่ามันงาม เพิ่นก็มักจะเก็บแนวไว้ปลูกปีต่อไป แต่ว่า ภาพจั่งซั้นน่ะมัน มันบ่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าความต้องการอาหารของเรา มันแฮ่งเพิ่มมากขึ้น มันก็เลยว่าบางชนิดมันก็ถูกหลงลืมไป บางชนิดก็มีอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องเอาเงินไปซื้อเพื่อจะได้มาปลูก จั่งซั้นการเก็บเมล็ดพันธุ์หรือว่าการมีเมล็ดพันธุ์เป็นของเจ้าของน่ะ มันหมายถึงว่าเราสร้างอาหารเองได้ แล้วก็อยากกินหยังก็ปลูกเลย ปลูกแล้วมันได้ผลผลิตหรือบ่ได้ เราก็สามารถปลูกใหม่ได้ เพราะว่าเราใช้เมล็ดพันธุ์เราเองได้
ครับ
แล้วก็พวกนี้เราต้องตัดมาแล้วก็มาพักไว้ก่อน อ่า
อืม
เพื่อให้กระบวนการสะสมอาหารเขาหั่นเข้าไปสู่เมล็ดโดยสมบูรณ์
ครับ
อ่า อย่างเมล็ดที่เราตัดมาแล้วเก็บได้เลยก็คือจะเป็นพวกดอกไม้จั่งซี้นะ แล้วก็พวกเมล็ดผักอย่างสลัดจั่งซี้ พวกผักชีจั่งซี้
ฮะ
การที่เกษตรกร เอ่อ มีเมล็ดพันธุ์เป็นของเจ้าของเนาะ
ครับมีเมล็ดพันธุ์ของเจ้าของ
หรือว่าเก็บเมล็ดพันธุ์เองเนี่ย คือเรือนนั้นอยากกินหยัง ปลูกหยังหรือชอบกินหยัง ก็เก็บเมล็ดพันธุ์นั้น ค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารก็คือก็ลดลงไปนำ เราผลิตอาหารเองได้ มีเมล็ดพันธุ์เองได้ เราลงแต่แรงใส่ เราก็เกิดอาหารล่ะ ก็บ่ต้องไปพึ่งพาอาศัยอาหารทางนอกจั่งซี้นะ ก็ส่ำว่าเราอยู่ใน safe zone ของ
หลากหลายเมล็ดพันธุ์ถูกรวบรวมไว้นะคะ และด้านหน้าแฟงตรงนี้คือเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่เห็นตรงนี้คือบางส่วนจากงานพันธุกรรมพืชพื้นบ้านที่เครือข่ายเกษตรกรรมยั่งยืนทั่วประเทศเขารวม แล้วเอามาแบ่งปันกันภายในงานให้คนไปปลูกนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมไม่แน่ใจคุณผู้ชมรู้จักอย่างไหนบ้างที่อยู่ด้านหน้านะคะ ยกตัวอย่างเช่นนี่ค่ะ เชื่อว่าหลายคนรู้จัก อันนี้น่าจะคุ้นกันดีน้ำเต้านะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ อ่าคุ้นเคยกันดี ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจคุณผู้ชมเดาได้ไหมคะอะไร อุ้ยคมมากคุณผู้ชม ถั่วดาบ อันนี้ถั่วดาบ ถั่วดาบนะคะ อีกหนึ่งอย่างค่ะ ใหญ่พอๆกับวิทยุเครื่องหนึ่งเลยนะคะ นี่คือสมบูรณ์มาก นี่คือมะค่าค่ะคุณผู้ชม นี่คือตัวอย่างเมล็ดพันธุ์พืชพื้นบ้านที่มีการเก็บรวบรวมกันเอาไว้ แฟงเชื่อว่ามีหลายอย่างที่คุณผู้ชมทางบ้านไม่ได้เห็นในท้องตลาดแน่นอนนะคะ ความหลากหลายตรงนี้ถูกเก็บไว้อย่างดีซึ่งไม่ง่ายค่ะ วันนี้นอกเหนือจากเก็บยากแล้ว สิ่งหนึ่งที่เกษตรกรกำลังเผชิญก็คือความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือ climate change นะคะ นักวิชาการเขาให้ข้อเสนอว่านอกเหนือจากความท้าทายเรื่องระบบเมล็ดพันธุ์ในอุตสาหกรรม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นเรื่องจำเป็นที่ภาควิชาการต้องไปหนุนความรู้เกษตรกร เพื่อให้สามารถเก็บพืชพันธุ์เหล่านี้ไว้ในอนาคตค่ะ
ที่เราพูดถึงไอ้ภาวะโลกร้อนแล้วมันก็จะนำไปสู่ไอ้การแปรปรวนของ ลมฟ้าอากาศ รายวันหรือรายปีของเราเนี่ย โดยเฉพาะ เรื่องของการตกของฝน นะครับหรืออย่างกรณีของปีนี้เนี่ยฝนจะมาตกเยอะ ตอนต้นฤดู อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเห็นแนวโน้มตอนปลายฤดู ฝนจะ ลดลงหรือฝนจะทิ้งช่วงตอนกลาง ก็จะทำให้ พืชเกษตรที่เราปลูกโดยอาศัยฤดูฝนหรืออาศัยน้ำฝนเนี่ยมัน เกิดผลกระทบได้ แต่ในอดีตถ้าถ้าเราพูดถึงชาวนาหรือเกษตรกรเวลาที่ปลูกข้าวเขาปลูกข้าวหลายสายพันธุ์ไง เขาปลูกข้าวหลากหลายสายพันธุ์หนึ่งครัวเรือนก็จะปลูกสองสามสายพันธุ์พื้นที่พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สูง ก็ใช้พันธุ์ข้าวอายุสั้นหรือที่เราเรียกว่าข้าวดอตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่มโดยเฉพาะพื้นที่อีสานที่มันเป็นลอนคลื่นเนี่ยมันจะมีทั้งที่เดินที่ลุ่ม ก็เอาพันธุ์ข้าวที่ ที่เขาเรียกว่าข้าวหนักข้าวที่อายุมากๆเพราะว่าน้ำมันจะไหลจากบนเนินลงมาใส่ข้างล่าง ด้วยความที่มันปลูกปลูกปลูกหลากหลายสายพันธุ์เนี่ย ฤดูแล้งเออไม่ใช่เกิดเกิดเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงฝนแล้งหรือฝนตกเยอะเกินไป มันก็จะมีบางสายพันธุ์ที่ ที่ยังยังเหลืออยู่ยังรอดอยู่เอาเอาไว้เก็บกินเป็นอาหารได้
เราก็มาพบว่า เมล็ดพันธุ์หรือพันธุ์พืชที่เกษตรกรเขาเลือกเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามหลักทางวิชาการก็คือเขาจะเก็บ พันธุ์พืชที่ดีๆเนี่ยที่หน้าตาดีรูปทรงสวยงามเนี่ยเอาขายแล้วก็จะเก็บ ลักษณะไม่ดีเนี่ยเอาไว้ งั้นเราเข้ามาเราเห็นบอกว่าถ้าอยากได้พันธุ์ดีเป็นของชุมชนแล้วสามารถทำรายได้ให้กับตัวเองได้เนี่ยเราก็เลย เอาองค์ความรู้ทางวิชาการเนี่ยเอาความรู้ทางด้านวิชาการเนี่ยเข้ามา บวกกับประสบการณ์ของชุมชน กับชาวบ้านที่เขามีเนี่ยเอามาทำรวมกันแล้วเราก็มาคิดหาวิธีว่าเราจะถ่ายทอดยังไงให้กับ เกษตรกรได้เข้าใจง่ายแล้วก็ สามารถดำเนินการได้
ไม่สามารถมองข้ามความหลากหลายของเมล็ดพันธุ์ในประเทศไทย เอาเฉพาะปี หกสาม เรามีมูลค่าเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่หลากหลายถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะคะคุณผู้ชม แต่วันนี้เมล็ดพันธุ์และความหลากหลายในประเทศไทยกำลังเผชิญวิกฤตค่ะ แฟงคุยเรื่องนี้เพิ่มเติมเพื่อเจาะลึกถึงสถานการณ์กับดรจตุพรเพียรมานะคะ ท่านเป็นอาจารย์คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณสุเมธปานจำลองจากเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกภาคอีสานค่ะ
ครับถ้า
ถ้าเป็นเกษตรกรเนาะ วิกฤตที่กำลังเผชิญก็น่าจะหนีไม่พ้นเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะ นะรวมถึงความมั่นคงของรายได้ด้วยถ้าเราเอาอาหารไปขาย ก็ด้วยความที่ พันธุกรรมพืชที่เราเอามาใช้เนี่ยมันมันถูกจำกัดให้เหลืออยู่เพียงแค่ พันธุกรรมทางเศรษฐกิจไม่กี่สายพันธุ์ นะฮะแล้วไอ้พันธุกรรมที่ถูก ผลิตหรือถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ ตอบโจทย์ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมักจะไปมีปัญหาในเรื่องของการ รับมือกับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าความหลากหลายในระดับพันธุกรรมของพืช ทางเศรษฐกิจชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยมัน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 ไม่ มันไม่คุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงของทั้งภัยแล้งทั้งน้ำท่วมรวมถึงอุณหภูมิ อันนี้พอเวลา ในปีไหนก็ตามที่เราเอาพันธุ์พืชหลักไปปลูกแล้วไปเจอสภาวะ แล้งเนี่ยมันอาจจะเสียไปทั้งหมดเลยก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ถูกมองในเรื่องของคือมันไม่ได้ถูก พัฒนามาในระดับท้องถิ่นหรือใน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 ภูมินิเวศที่เคยเผชิญกับทั้งฝนแล้งแล้วก็น้ำท่วมมาก่อน
ถามว่าเรากำลังเผชิญวิกฤตเรื่องอะไร อันดับแรกคือเรากำลังเผชิญกับการสูญความหลากหลายของพันธุกรรมท้องถิ่นที่มีอยู่ในชุมชน เช่นพันธุ์ข้าวมีตั้งอีสานเราเก็บรวบรวมได้ร้อยกว่า ร้อยกว่าสายพันธุ์ร้อยยี่สิบกว่าสายพันธุ์ร้อยยี่สิบหกสายพันธุ์ แต่ว่าสิ่งที่มันเหลืออยู่ทุ่งกุลามันเหลือแค่ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า กับข้าวกอขอเท่านั้นเองเพราะการสูญเสียความหลากหลายเนี่ยเป็นวิกฤตที่สำคัญเพราะว่ามันจะเป็นตัวค้ำจุนในในระบบความมั่นคงของอาหารและความมั่นคงของอ่าพันธุ์ที่มีในท้องถิ่นในการปรับตัว ประเด็นที่สองเรากำลังเผชิญวิกฤตว่าด้วยเรื่องการครอบงำของพันธุกรรมมันมาคู่กัน ทำลายพันธุ์ท้องถิ่นที่มีความหลากหลายนำพันธุ์ที่เป็นพืชพันธุ์ใหม่เข้ามาครอบครองพื้นที่ แล้วนำไปสู่การค้าเมล็ดพันธุ์ซึ่งเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ แต่ว่าในขณะเดียวกันชาวบ้านก็เผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้น เพราะนั้นเนี่ยการเผชิญเรื่องนี้มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องหยิบยกเรื่องเรื่องการจัดการเรื่องพันธุ์ท้องถิ่นขึ้นมาใช้ประโยชน์ ประเด็นที่สามพูดถึงเรากำลังเผชิญกับ ความเสี่ยงความเปราะบางที่มันเกิดขึ้น โดยเฉพาะประเด็นเรื่อง การแปรปรวนของอากาศที่ว่าเนี่ยครับว่า ปีนี้เนี่ยมาฝนมาก่อน พี่น้องหว่านข้าวเสร็จ ก็เจอปัญหาบางคนต้องหว่านรอบสอง อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพันธุกรรมท้องถิ่นมันอยู่ในมือของพี่น้องเนี่ยการลดความเสี่ยงเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญครับ
หมายถึงว่าทั้งสามโจทย์ทั้งเรื่อง climate change แล้วหนึ่ง เรื่อง
ครับ
ระบบการผลิตที่เป็นอุตสาหกรรม แล้วก็เรื่องการครอบงำพันธุ์พืชจากบริษัททุนขนาดใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ทั้งสามเรื่องนี้อะไรจำเป็นที่จะต้องไปไขแก้มันก่อน
ครับ
เพื่อคงความหลากหลายให้อยู่
มันมาพร้อมกันครับ มันมาพร้อมกันเลย มันเป็นระบบ มันไม่ได้มาตัวเดียวตัวใดหนึ่งตัวหนึ่ง มันอุตสาหกรรมเกษตรมันมาพร้อมกับการครอบงำทางพันธุกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่บอกว่าจะแก้ไขตรงไหนก่อนเนี่ยมันต้องแก้ไขเชิงระบบครับ มันไม่ได้เชื่อไปแก้ไขในเชิงประเด็น เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวระบบนิเวศที่มันมีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์ของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคุณต้องยุติหรือคุณต้องชุมชนหรือ กระบวนการทางสังคมต้องครอบครอง พื้นที่ที่เวทนิเวศนั้นเป็นอันดับแรก อย่าให้อุตสาหกรรมเกษตรเข้ามารุกจนจนสูญเสียการใช้ประโยชน์อย่างเช่นการใช้ยาฆ่าแมลงจนทรัพยากรเสื่อมโทรมการนำพันธุ์อ้อยเข้าไปปลูกในพื้นที่ป่าโคกซึ่งทำลายเห็ด หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องการแปรปรวนเรื่องการภาวะอากาศที่ทำให้ระบบสมดุลของอากาศในท้องถิ่นมันหายไป มันมีความแปรปรวนขึ้นได้ อันนี้ผมคิดว่ามันมาพร้อมกัน เวลาเรามองเรื่องนี้เราต้องมองเป็นเชิงระบบ เพราะนั้นเนี่ยข้อเสนอเราคือว่าจะแก้ตรงไหนก่อน ต้องแก้ตัวระบบ ระบบเกษตรใหญ่ที่มันเป็นอยู่แล้วมันไปทำลาย ทั้งพันธุ์ทั้งรูปแบบการผลิตและรูปแบบการลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น
ค่ะอาจารย์จตุพรคะถ้าเป็นฟังจากพี่ต้อยเนี่ย เห็นด้วยค่ะแต่ว่าในแง่ที่เราอยู่ในภายใต้โครงสร้างระบบแบบทุนนิยมจ๋าขนาดนี้อาจารย์เราจะไปแก้ทั้งระบบแบบที่พี่ต้อยบอกอาจารย์ว่าต้องทำอะไรก่อน
เออผมมองว่า ระบบก็ต้องแก้ ตัวเกษตรกรเองก็ต้องแก้ เพราะว่า อย่างนี้ยังไม่บอกว่าอะไรก่อนหลังเนาะตัวเกษตรกรด้วยความที่ ในอดีตเนี่ย การผลิตในระดับอุตสาหกรรมเนี่ยการเผชิญกับความเสี่ยงเนี่ยมันน้อยกว่าปัจจุบัน มันน้อยกว่าปัจจุบันตรงที่ว่า ตอนนั้นเงื่อนไขของภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันยังไม่มากเท่าปัจจุบัน นั่นก็คือปัจจัยเสี่ยงมันหายไปอันหนึ่งแต่ไม่ไม่ได้บอกนะว่าว่าว่าในอดีตเนี่ยไม่เสี่ยง ก็ก็ก็เสี่ยงอาจจะเสี่ยงในเรื่องของราคาในเรื่องของต้นทุนที่สูงขึ้น เสี่ยงในเรื่องของการขาดทุน แต่ว่ามันก็เกษตรกรก็คุกคีตีโมงกับกับรูปแบบแบบนั้นมาจนเกิดความเคยชิน แต่ตอนนี้เนี่ย ความเสี่ยงใหม่มันเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของการแปรปรวนของภูมิอากาศ ไอ้ตัวเนี้ยหนักหนาสาหัสมากที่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 จะทำให้รูปแบบการผลิตแบบเดิมเนี่ยในระดับของเกษตรกรเนี่ย เกือบจะเกือบจะแทบไม่รอดอ่ะเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าถ้าถ้ายังขืนถ้ายังขืนทำในรูปแบบแบบเดิมรอฟ้าลอยฝนโดยเฉพาะรูปแบบของเกษตรน้ำฝนเนี่ยผมจะพูดเกษตรน้ำฝนเป็นหลักเนาะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เปอร์เซ็นต์เยอะมากเลยสำหรับประเทศไทย
ทิ้งท้ายขอเป็นพี่ต้อยค่ะคือถ้าเรามองทั้งระบบแล้วเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าวันนี้ climate change มันมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็กระทบต่อเมล็ดพันธุ์ต่างๆแต่ว่าภายใต้องค์ความรู้ที่อาจารย์จตุพรบอกว่าเกษตรกรต้องขยับตัวเองด้วยนะคะมันเกิดขึ้นบนโลกคู่ขนานว่าเราแข่งกับทุนใหญ่ที่เขามีทุนหนามากเลยค่ะในการวิจัยอะไรต่างๆแล้วก็บอกว่าพันธุ์ของเขามันมันทนได้มันแบบแข็งแรงมากกว่าเกษตรกรเองควรต้องการการหนุนเสริมจากใครและทำอะไรบ้างเพื่อให้สู้ในตลาดนี้ได้ค่ะ
คือตอนนี้เราถอยหลังไม่ได้แล้วความมั่นคงเราอยู่ที่ชุมชนของครอบครัวที่เป็นหน่วยการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงด้านอาหาร หรือการฟื้นฟูดูแลปกป้องทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าป่าน้ำที่มันเป็นอยู่เพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำในภาวะการนี้ภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่กำลังเผชิญใหญ่ อันดับแรกก็คือเรื่องของการรักษาความหลากหลายพันธุกรรมของท้องถิ่นอันนี้เป็นประเด็นสำคัญว่านโยบายรัฐเองก็ไม่ได้สนับสนุนให้มีการส่งเสริมให้ชาวบ้านมีเทคนิคในการจัดการความบริสุทธิ์ของสายพันธุ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับก็ให้ภูมิปัญญาเป็นตัวว่าไปนักวิชาการเองก็ไม่ได้ลงพื้นที่ในการที่จะให้นายศรีนายมีนายมาทำเรื่องเมล็ดพันธุ์คุณภาพเพื่อมาใช้ในการแต่ต้องไปซื้อเอาอย่างนี้ครับเพราะนั้นเนี่ยประเด็นแรกก็คือว่ามันควรที่จะพูดถึงสร้างนักจัดการพันธุ์ของท้องถิ่น ให้เกิดขึ้นเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของสายพันธุ์และรักษาความหลากหลายมันอาจจะมีโครงการนั้นโครงการนี้ก็ได้นะครับประเด็นที่สองพูดถึงเรื่องว่า มันจะต้องถึงกระบวนการในการที่จะ รวมกลุ่มของพี่น้องที่เห็นเห็นวิกฤตแล้วในการที่จะฟื้นฟูปกป้องพื้นที่ อาหารของชุมชนพื้นที่ที่กำลังจะเผชิญกับความเสี่ยง ด้วยความร่วมมือกันทั้งวิชาการหลายฝ่ายที่จะมาออกแบบชุมชนให้ได้ว่าในนิเวศที่สูงในเวทนิเวศทุ่งนิเวศทามเนี่ยมันจะออกแบบการจัดการในรูปแบบเกษตรนิเวศที่พึ่งพากันได้ยังไงที่ลดความเสี่ยงนะครับ เช่นว่ามันมีปัญหาเรื่องการตกของฝนแต่ว่าเทคโนโลยีใหม่มันควรจะเป็นยังไงควรจะเสริมด้วยได้ยังไง การเก็บข้อมูลเหมือนที่อาจารย์จตุพรพูดถึงว่าการเก็บข้อมูลย้อนหลังกับการเดินไปข้างหน้ามันมีผลต่อนัยยะทางความสัมพันธ์ของทางวิชาการและเอามาใช้ประโยชน์ในการที่จะวางแผนเพื่อลดความเสี่ยงครับประเด็นที่สามผมคิดว่าการบริโภคของกลุ่มคนในสังคมเนี่ยมีความจำเป็นต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้ในกลุ่มที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมดูแลเรื่องรักสิ่งแวดล้อมเพราะนั้นเนี่ยการสนับสนุนการเกษตรแนวใหม่ในเชิงการรักษาความหลากหลายของพื้นที่ภายใต้วิกฤตนี้มันจะต้องอาศัยความร่วมมือหลายฝ่ายโดยเฉพาะเรื่องการจัดการความหลากหลายและความมั่นคงในระดับพื้นที่ครับ
แผนค่ะอาจารย์จตุพรถ้าทั้งหมดนี้เราไม่ทำอะไรเลยเราจะเจอภาวะอะไรเกิดขึ้นคะเอาแบบที่มันเห็นภาพชัดสุดค่ะอาจารย์
เราจะเจอ คนไปอยู่ในกรุงเทพจนกรุงเทพก็ไม่มีงานให้ทำ เพราะว่า อาหารไม่มีกิน รายได้ไม่มี ก็ต้องดิ้นรนขวนขวาย ออกออกออกจากพื้นที่ที่เป็นฐานทรัพยากรที่มันควรจะผลิตอาหารได้ ไปพึ่งระบบ อุตสาหกรรมที่ ที่มัน เอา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 รายได้แล้วมาซื้ออาหารอีกทีหนึ่งผมยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าวันนั้นเนี่ยสังคมเมืองเนี่ยหรือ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 พื้น พื้นที่ผลิตทางอุตสาหกรรมจะรองรับกับแรงงานเหล่านี้ได้หรือไม่รวมถึงอาหารในอนาคต
แต่ว่าประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญเลยคือราคาอาหารมันจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
อาหารมันยังคงมีอยู่ให้คนบริโภคแต่ว่าโอกาสนี้ไม่ใช่ของชาวบ้านนะครับโอกาสนี้จะเป็นของบริษัท เหมือนไข่แพงขึ้นปลาแพงขึ้นหมูแพงขึ้นไม่ใช่โอกาสของเกษตรกรรายย่อยครับเป็นโอกาสของบริษัททั้งสิ้น คนเข้าสู่เมืองก็จะเผชิญกับเรื่องอาหารไม่ปลอดภัยและอาหารที่มีราคาแพง ค่าครองชีพจะสูงขึ้นอันนี้ชัดเจนมากเหมือนวิกฤตที่ผ่านมา
ชัดเจนว่าความหลากหลายของเมล็ดพันธุ์กำลังเผชิญวิกฤตนะคะ แต่อนาคตนับจากวันพรุ่งนี้เราอยากจะคงความหลากหลายไว้ไหม และอยากจะมีชีวิตและความมั่นคงทางอาหารเป็นแบบไหน เราเองในฐานะผู้บริโภคมีส่วนสำคัญ รัฐบาลปักหมุดแล้วว่าอยากจะให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเมล็ดพันธุ์ในระดับสากลหรือว่า Seed Hub แต่ Seed Hub ที่ว่าประโยชน์จะอยู่กับเกษตรกร จะอยู่กับประชาชนหรือทุนใหญ่นี่เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันคิดและไปต่อนะคะ ทั้งหมดคือคุณเล่าเราขยายวันนี้ และกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ